Alan story คลิปนี้จะเป็นคลิปปิดท้ายทริปลอนดอนกันนะครับ มาดูกันว่าในวันฝนตกเราจะไปไหนกันได้บ้าง
Let's go!
Baba
โอ้ raining. อืม
London
อ๋อ คันนี้นี่เหรอ
J.
บรรยากาศฝนตกนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไป Portobello Market ก็คือก็คืออยู่ใน Notting Hill นะครับ ที่นี่ก็สวยงามด้วยตึกนะครับ เป็นสีสันต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูตึกหลักสีกันนะครับ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำหนัง Notting Hill ไปดูกันครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะมีคาเฟ่เก๋ๆนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันตอนเช้า นี่อันนี้ก็เริ่มเข้ามาละ บ้านหลากสีมาก
อืม ร้านยังเปิดไม่หมดเลย
อืม ทยอยเปิด ที่นี่ก็จะเป็นตลาดที่ดังขายของมือสอง ราคาก็ น่าจะไม่เบาว่าเป็นมือสองของดี แบรนด์เนม
อืม
มา Notting Hill ก็ขอแนะนำให้มาทานร้านนี้เลยนะครับ
โห น่ากินไปหมด
โอนเลย
สโกน เพนกวิน โอเค วันเพนกวิน
อ่าเพนกวิน for him
<laughs>
เอาอีกไหม
This one?
โอเค ไปจ่ายตังค์เลยวันนี้ โอเคกินปาก
โอเค
ยิง
เพนกวิ
เพนกวินอะโว
นของอลันใช่ไหม น่ารักมาก
แล้วก็อันนี้ดูหน้าตาน่าทานอะโวคาโด and แซลมอนนะครับ
แซลมอน
แล้วก็ไฮไลท์ของ
นี้ ของขึ้นชื่อที่นี่
ใช่โคนกินกับครีมแล้วก็แจม
โคน แล้วก็มีอะไร
ก็อยาก
<laughs>
hot chocolate แล้วก็
แล้วก็
flat white อ่ะ อิ่มกันแล้วเดินกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Notting Hill Bookshop นะครับ
เอาไป
Open
ร้านนี้เป็นร้านหนังสือชื่อดังในลอนดอน ซึ่งเป็นร้านที่เคยถ่ายหนัง Notting Hill ครับ
ไหนมีบุ๊กของเด็กไหมไปดูเอ่อ Baby Children Book
เจอหนังสือที่ชอบยัง Which one?
ติกัน
อะไรเนี่ย London Secret Activities นี่ของอลัน ห้าปอนด์เท่านั้น เป็น puzzle jigsaw A to Z
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you ยัง
Bye. Bye.
และนี่เราก็ยังอยู่ในย่าน Portobello Market นะครับ
นี่ก็คือบ้านที่ถ่ายทำหนัง Notting Hill นะครับพระเอกนางเอกนอนกันที่นี่
และบริเวณใกล้ๆกันนี้นะครับก็เป็นบ้านสีสันสวยงามมากๆเลยครับ
Uh-oh.
หมดแปลงสภาพเป็นสภาพที่ เบลโล
ระหว่างที่อลันหลับเรามาช้อปปิ้งกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้าง Harrods นะครับ เป็นห้างชื่อดังและหรูที่สุดในลอนดอน ขาช็อปห้ามพลาดเลย ข้างนอกว่าหรูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ของที่นี่ก็เป็นแบรนด์ high-end ส่วนใหญ่นะครับ ภายในห้างก็ตกแต่งได้อลังการมาก แม้กระทั่งโซนอาหารก็เช่นกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าใกล้ๆห้างนี้เราจะเดินไปไหนได้บ้าง
Yeah.
นี่คือเวลลิงตันอาร์ชสร้างขึ้นเพื่อรำลึกชัยชนะของอังกฤษในสงครามนโปเลียน
แล้วก็ปิ๊กไปตรงไหนนะ
ไป
ไอ้ตรงนั้นเป็นอะไร
ปะสิ่งยา
นี่อยู่หน้าประตูแล้วใช่ไหมครับ
โอ้
อาหารทำอะไร
Watching.
บักกิงแฮมเป็นวังที่สำคัญของอังกฤษและเป็นที่ทรงงานด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอนุสรณ์สถานสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียตั้งอยู่ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านหน้าของพระราชวังบักกิงแฮมเลยนะครับ
มาม่าหิว
โอเค มากินคุกกี้รองท้องกันครับ มาลอนดอนห้ามพลาด
แล้วนอนไหนครับ Which one? That one?
นี่แมคคาเดเมียไว้ช็อกโกแลตไหม
เจ็ด
เออ
เอ๊ะ
bye bye ด้วย bye bye ค่ะ
ไปนั่นดู
นั่งทุกโอเค let's go. อร่อยไหมครับ
ไหน
อร่อยไหมครับ
ไหน
ร้านดูอะไร
อันนี้ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวสี่มิตินะครับ มีให้ดูแถวๆสถานีรถไฟใต้ดินท็อตแนมคอร์ตโรดครับ
ดูอะไรอ่ะ
What is that?
ดูซันเหรอ
มาเดินกันต่อ
นี่ร้านซิงฟูตัง ร้านชาไข่มุกไต้หวันชื่อดังครับ
ซื้ออะไรครับ
ไก่มุก
อ่าไข่มุกโอ้โหมันดูหม้อใหญ่เลยไข่มุกข้าวต้ม อันไหนเมื่อกี้ อ๋อโอเค
อืม มา sit down ขึ้นมา
อร่อยเปล่า งั้น
นี่ ไปดิ
กินซูชิโอเค let's go. ว่าปลาเข้าคิวให้แล้ว นี่คิวยาวไปถึงตรงโน้นป้าอยู่ตรงโน้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กุ้งแข็งครับ
เออดูดิ
ยกซดไปเลย
จิ้มนี่ อ้าวแล้วก็วางบนจานตูดตูดตูดอ้ำเป็นไงบ้าง
ไหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเลย
อีบุ
ดูบุ๊กเหรอ เอาเล่มไหนดีอ่ะ ไปเลือกกัน
ไม่
Swimming pool ข่าวเซยังไง มูมู What else you see? Peekaboo, what's that? เอาเล่มไหนดีเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม อืมชอบหลายเล่มใช่ไหม ลูกมายังครับ อ่า โอ้ สปีดโบ๊ทซิ่ง
อ่า เดินกันต่อเลย
ที่นี่ก็คือโคเวนท์การ์เด้นหนึ่งในแหล่งช้อปปิ้งกลางแจ้งที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอนนะครับ ที่นี่ก็จะมีของเก๋ๆเยอะมาก และของแบรนด์เนมอีกมากมายเลย
ทั้งยังมีสถานที่สำหรับนั่งกินชิลๆกลางแจ้งด้วยครับ
โอเค ไป
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Regent Street นะครับ ซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งที่จัดไฟประดับคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในลอนดอน
เห็นไหมครับ มีนางฟ้านับยี่สิบตนที่ลอยตัวอยู่เหนือถนน
อะไร ฝนตกแล้วครับ
นี่ก็คือรถบัสแบบวินเทจของลอนดอนนะครับ เราสามารถนั่งจิบชาชมวิวบนบัสคันนี้ได้เลย เดินมาอีกนิดนะครับ ก็จะเจอกับถนนเล็กๆนะครับ เรียกว่า Carnaby Street
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนช้อปปิ้งเล็กๆที่ตกแต่งไฟคริสต์มาสเก๋ๆ ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีร้านขายของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชื่อฮัมเล่ครับ
โอ้โห คนเยอะมาก ไอชอบ ไอชอบ อ่ะ น่ารักมาก เด็กน้อย
นี่ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้แบร์รุ่นพิเศษ และราคาก็สุดพิเศษเช่นกันครับ
<laughs> ชอบเปล่า บ๊ายบาย
นี่มีโดรนขายด้วย ของสะสมสำหรับผู้ใหญ่ก็มีนะครับ ราคาไม่เบาเลยครับ
บ๊ายบาย
Seven o'clock ต้องหมุนไปที่เซเว่นก่อน Seven o'clock move to the big hand to the อันนี้ต้องมาอยู่สิบสอง
Hello. โอ้
ที่นี่ก็จะมีของเล่นขายให้เลือกถึงเจ็ดชั้นเลย โซนนี้ก็จะขายของสะสมแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ วันนี้เหนื่อยกันแล้ว เดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่กลับโรงแรมกันครับ ตามมาลันมาเลย
อะไรอยู่ครับ
แท็กซี
สี่
นู่นนู่น่
ว้าว
เอ
ใช่แล้ว
โอ้โห มีไล่ให้ดูด้านบนนะ
เป็น rooftop ด้วยวะ ที่ลอนดอนสีอะไรครับ
แท็กซี่
Black
อืม
อันดูอะไร
ไหน ไหนไล่
นอนดูดาวอยู่ครับ โอ้ยเห็นดาว กว้างไหมแท็กซี่กว้างไหม
สบายไหมนั่งแท็กซี่
นั่งสบายไหมครับ
ชอบไหม ชอบแท็กซี่หรือชอบเดิน
นั่งแท็กซี่
ไม่ชอบเดินเหรอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของอลันกันด้วยนะครับ และมาติดตามกันตอนหน้าว่าเราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปได้